วันนี้เมื่อหนึ่งปีที่แล้วก็เราสองคนอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ แล้วก็วันนั้นนอนเตียงเดียวกันเลย จำได้ว่าเรารอทนายมาบอกว่าเพื่อนได้ประกันหรือเปล่า แต่วันนั้นข่าวที่เราได้รับก็คือคุณลุงคุณลุงไพโรจน์เสียชีวิตจากการมาร่วมกิจกรรม มันกลายเป็นว่าพวกหนูพูดอะไรกันไม่ออกเลย ตอนนั้นเราไม่ได้พูดอะไรกันสักคำ แต่ว่าน้ำตามันไหลออกมาอย่างเดียว หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันต้องมีอีกสักกี่ชีวิต มันต้องมีอีกสักกี่คน มันต้องมีอีกสักเท่าไหร่ กระบวนการยุติธรรมไทยมันถึงจะเปลี่ยนแปลงจริงๆ ผู้พิพากษาถึงจะได้ยิน ผู้มีอำนาจที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ถึงจะได้ยินเราจริงๆ วันนี้เรามายืนอยู่ตรงนี้ยืนอยู่หน้าศาล เมื่อหนึ่งปีที่แล้วคุณลุงไพโรจน์ก็มายืนอยู่ตรงนี้ แต่ทำไม ทำไมผ่านมาแล้วหนึ่งปี พวกผู้พิพากษาทั้งหลายถึงไม่เคยได้ยิน พวกผู้มีอำนาจทั้งหลายถึงไม่เคยได้ยินในสิ่งที่เราพยายามจะบอก พยายามจะเรียกร้อง พยายามจะบอกเขาว่ากระบวนการยุติธรรมไทยมันมีปัญหาเหลือเกิน ผู้พิพากษาทั้งหลายที่อยู่ในระบบอยู่ในกระบวนการยุติธรรมไทยก็มีปัญหาเหมือนกัน ทำไมคุณ คุณเองที่มีอำนาจ คุณเองที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ คุณที่สามารถแก้ไขระบบให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้ ทำไมถึงไม่คิดที่จะฟัง ทำไมถึงไม่คิดที่จะทำ มันต้องมีอีกสักกี่คน มันต้องมีอีกสักกี่ชีวิตเหรอคะ คุณถึงจะได้ยินจริงๆ หรือเราจะต้องก้าวขยับเข้าไปพูดใกล้คุณสักเท่าไหร่ คุณถึงจะได้ยินในสิ่งที่เราพยายามจะบอกมาโดยตลอด ทั้งๆที่มันก็ผ่านมา หรือเราเรียกร้องกันมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแล้วอะค่ะ แล้วก็ทุกวันนี้มันกลายเป็นว่า นอกจากกระบวนการยุติธรรมไทยมันจะไม่ได้ดีขึ้นแล้วก็ มันยังมีคนก้าวขาเข้าคุกอยู่ทุกวัน เพราะกฎหมายที่มันไม่เป็นธรรม คนก็จะมองว่าอยู่เฉยๆไปสิ แล้วจะเข้าคุกได้ยังไง แต่มันมีจริงๆค่ะ มันมีจริงๆ คนที่นำกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองมา ฮัลโหล ฮัลโหล มันมีเคสที่ทุกคนก็อาจจะคาดไม่ถึงด้วยซ้ำว่าญาติกลั่นแกล้งกันเอง แจ้งกันเอง หรือใดๆก็ตาม หรือแค่คนไม่ชอบกันก็ไปแจ้งหนึ่งหนึ่งสองกันได้อย่างเงี้ย มันมีแบบนี้จริงๆ แต่ว่าหลายๆคนก็เข้าใจแค่ว่าถ้าไม่ไปทำอะไรไม่ดีมันคุณก็ไม่โดนอะไรหรอก เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากสังคม ฝากผู้พิพากษา ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกัน แล้วก็รวมถึงวันนี้ด้วยที่ ครบรอบหนึ่งปีแล้วที่คุณลุงไพโรจน์จากเราไปด้วยอุดมการณ์ของแกที่จนลมหายใจสุดท้าย หนูอยากก็ขอบคุณแกมากๆจริงๆที่ เป็นอีกหนึ่งพลังอีกหนึ่งแรงที่ร่วมต่อสู้กับเราทั้งสองคนนะคะ เราเรียกร้องกันในสิ่งที่โคตรที่จะพื้นฐานที่ประชาชนคนหนึ่ง จะอยากได้ในสิทธิขั้นพื้นฐานที่เราอยากได้เลย แต่ว่าคุณลุงไพโรจน์เป็นอีกหนึ่งแรงอีกหนึ่งพลังที่ ร่วมสู้ไปกับเราด้วย หนูถึงบอกว่าถ้ามันไม่ใช่แค่เราสองคนที่ อดอาหารแล้วกระบวนการมันยุติธรรมมันจะเปลี่ยนมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงแต่ว่าคนข้างนอกด้วยเหมือนกันที่ ช่วยเรา support เราแล้วก็สู้ไปพร้อมกับเราค่ะเพราะฉะนั้น ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่เกิดขึ้นจากเราสองคนแต่มันเกิดขึ้นจากทุกๆคนที่ช่วยกัน สู้กันแล้วก็ ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆจากพลังจากคนตัวเล็กอย่างพวกเราค่ะ หรือพลังจากของคุณลุงไพโรจน์เองก็ตามเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณลุงไพโรจน์ทำมามันไม่เคยสูญเปล่าเลยค่ะ มันไม่เคยสูญเปล่าเลยแม้แต่วินาทีเดียวแล้วก็ เอ่อ แม้ทุกวันนี้กระบวนการยุติธรรมไทยมันจะไม่เปลี่ยนแต่ว่าสิ่งที่คุณลุงไพโรจน์ทำมามันคือความกล้าหาญและอุดมการณ์ จนลมหายใจสุดท้ายจริงๆก็คุณลุงเองก็เป็นอีกหนึ่งพลังที่สร้างความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ที่มันเกิดขึ้นมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณคุณลุงไพโรจน์ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสู้ไปกับเราใน เมื่อปีที่แล้วนะคะถ้าไม่มีทุกคนก็เราก็อาจจะไม่ได้มายืนตรงนี้เหมือนกันขอบคุณมากๆค่ะ พี่แบมอาจจะมีอะไรอยากจะพูดอีกเดี๋ยว มาฟังกันนะคะ
ก็จริงๆตะวันก็พูดแทนความรู้สึกไปทั้งหมดแล้วมากๆก็จริงๆก็รู้สึกเศร้า แล้วก็เสียใจไปพร้อมๆกันเพราะว่า หนึ่งปีที่ผ่านมา มันทำให้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมมันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแถมมันยังแย่แย่ลงทุกๆวันแย่ลงในทุกวินาทียังมีคนถูกขัง มีคนถูกจองจำ มีคน ทรมานและก็เจ็บปวดโดนกลั่นแกล้งอยู่ในเรือนจำมากมายยิ่ง เราไม่ได้เข้าไปในฐานะคนธรรมดาในคดีทั่วไปด้วยยิ่งเป็นคดีการเมืองมันยิ่งแบบ มันยิ่งแปลกแยก คนอื่นในเรือนจำบางคนเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับพวกเรา บางทีก็ถูกกลั่นแกล้งเนาะคนในเรือนจำเรารู้เลยว่าทุกคนเนี่ย ลำบากกันมากๆแค่เห็นต่างมันไม่ควรติดคุกอะแล้วมันไม่ควรจะต้องมีใครมาเสียชีวิตเพราะว่ากระบวนการยุติธรรมหรือ ต้องมาสละชีพ อย่างคุณลุงไพโรจน์ ก็ วันนี้ก็หนูขอ มาพูดความในใจเพราะว่า เราเนาะก็ รู้สึกซาบซึ้ง กับ มวลชนแล้วก็ลุงไพโรจน์มากๆตอนนั้นหนูอยู่ในโรงพยาบาลกับตะวันตอนนั้นอยู่ที่มอทอ ก็รู้สึก เศร้ามากๆน้ำตาแบบไหลออกมา มัน ไม่รู้จะพูดคำไหนอีกแล้วเพราะว่า มันมันเจ็บปวดมากเลยที่ มันยัง เหมือนเราก็อยากให้ลุงไพโรจน์ อยู่เพื่อ สู้กับเราไปจนถึงสุดฝั่งทางฝันของพวกเราแต่แบบ ลุงเขาก็ได้จากพวกเราไปแล้ว ก็ ขอให้คุณลุงไพโรจน์ไปสู่สุคตินะคะแล้วก็ ไม่รู้ป่านนี้ แกจะอยู่ที่ไหนแต่ว่าเราขอจดจำลุงในฐานะนักสู้ ตลอดไปค่ะแล้วก็ ขอให้คุณลุง อยู่สบายอยู่ในภพภูมิที่ดีนะคะหนูก็ไม่รู้ว่ามันมีชาติหน้าหรือชาติไหนเพราะว่าหนูก็ไม่ได้นับถือศาสนาอะไรแต่ หนูก็ขอจดจำลุงเอาไว้ใน ในจิตสำนึกในหัวใจตลอด ก็ขอขอบคุณคุณลุงไพโรจน์แล้วก็ขอขอบคุณนักสู้ที่ยังสู้อยู่ทุกวันนี้ขอบคุณประชาชนทุกคนที่ไม่ยอมก้มหัวให้เผด็จการ หรือแม้แต่ ผู้ที่มีอำนาจผู้ที่ อยู่เหนือเรา ขอให้ทุกคนยังเชื่อในอุดมการณ์ของตัวเอง แล้วก็สู้กันต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
พวกเราก็ยังคงสื่อสารสืบสานต่อจนจะจนบรรลุเป้าหมายนะคะ ค่ะ ทางนักดนตรีก็พร้อมแล้วนะคะงั้นก็ขอส่งมอบเวทีให้กับวงสามัญชนขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
Check. Two, one, two.
อยากบังเอิญเจอใคร ที่ยังฝันอยู่นั่งฟังเพลงอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามีจริงๆได้ก็คงดีบอกทีว่ายังฝันอยู่ บนเส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงาม นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้ กี่ลมฝัน ที่พัดละอองโปรยอ่อนบันไดกลมคราง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คน ปลุกฝันสู่วันของเรา คารวะหัวจิตหัวใจนักต่อสู้ทุกท่านนะครับ การต่อสู้นะครับบางทีก็ย่อมมีการสูญเสียบ้างนะครับ ขอบคุณที่ไม่ลืมกันนะครับเพราะว่าความคิดเราไม่อาจขังนะครับ เพียงกรงขังมิอาจกั้น เพียงความอยุติธรรมคอยกีดกัน ใช่ลบฝัน ที่เรามี บทเพลงเพื่อเพื่อนพ้อง จะร่ำร้องจากทุกที่และจากที่นี่ ด้วยบทเพลงอย่างเสรี ด้วยบทกวีเพื่อรำลึกถึงผู้คน เพื่อนยังคงฝันใฝ่ นักต่อสู้ยังคงฝันใฝ่และตราบใดที่ฟ้าหมด ด้วยบทเพลงของประชาชน ด้วยจิตวิญญาณของประชาชนบนเส้นทางที่เราเดิน เส้นทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงาม นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้ โอ้ กี่ลมฝัน ที่พัดละอองโปรยอ่อนในกรงคราง คงเหน็บหนาว